สวัสดีครับไปปุ๊บเบครับคลิปนี้ จะมาเปิดกล่อง Bottleman ศูนย์สอง นะครับ Aquasport กันให้ดูนะฮะหลังจากที่เปิดตัวโคล่าสีแดงแล้วก็สีทองไปแล้วนะฮะผมอยากรู้เหลือเกินว่าความแตกต่างแต่ละ ประเภทเนี่ยเป็นยังไงนะเอามาเปิดกันเลยให้ดูกล่องก่อนชอบกล่องมากเลยมันมีเหมือนขวดที่ที่แขวนเขาว่ามันเหมือนเป็นขวดน้ำครับบางๆนะอยู่อยู่ข้างบนเออตลกดีอ่ะกล่องนี้ผม ซี เอฟ มาจาก เค ซี Toy นะครับเขาไลฟ์สดอยู่นะก็สภาพกล่องก็จะบุบนิดหน่อยแต่เราได้ราคาถูกมานะครับเขาโละมาจากห้างนะฮะนี่ตัวนี้เป็นสายยิงรัวนะอ่ะยิงได้สามครั้งที่เราจะยิงให้ชนกับเป้านะเนี่ยไหมมีสามลูกใส่ไปตรงนี้ปุ๊บ เป็นตัวที่สองนะครับของตัวของ Bottleman เขานะแล้วมีศูนย์สามเดี๋ยวจะแกะให้ดู ศูนย์ห้าที่เขาออกมามันจะเป็นฝาของสามตัวครับของโคล่าของมัทฉะ ตัวชาเขียวนะแล้วก็ตัวนี้อควาแมนสีฟ้าไปซื้อเพิ่มกันได้ครับ สองฝามาใส่ก็จะยิงได้สามฝาอันนี้มันให้มาฝาเดียว ถ้าอยากยิงสามฝาสีเหมือนกันก็ ซื้อนี้มาใส่ได้ครับน่าจะเป็นชนิดเดียวกันนะต่างแค่ลาย แล้วเดี๋ยวผมมีสีทองอยู่แล้วเนี่ยที่ได้อันนี้ก็รุ่นเดียวกันเอามาใช้ยิงได้นะแต่แค่มันจะคนละสีนะ อ่ะมาแกะเลยดีกว่า อิ แน่นว่ะ โอ้มันมี เขี้ยวตรงนี้นะแกะยากนิดนึง นี่แล้วก็มีลายตรงนี้ซ่อนอยู่ด้วยนะสวยดิ นะข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ อุ้ยดูอะไรเยอะแยะเลยเอ้าได้ฝามาเยอะเหรอ บอกตรงไหนเนี่ย อ๋อก็คือฝาอันเดียวจริงๆแหละ อันนึงอันนึง ได้มาอันเดียวอีกอันนึงอยู่บนหัวอ๋อก็เลยเป็นสองอันเองนะฮะ มีอะไรบ้างได้ฝาหัวกับฝาที่เอาไว้ยิงนะครับ ก็ในเซ็ตโอ้โหยาวเหยียดเลย ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นี่ อ่าตัว Bottleman เขาเป็นสีใสนะครับของ Aquaman นะ ของโคล่ามารู้จะเป็นสีดำใสนะฮะ แล้วก็มีคู่มือพร้อมสติกเกอร์นะฮะ อะไรมาประกอบกัน อ่ะมาเริ่มจากส่วนหัวกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะนี่ ก็งงว่า เอาชิ้นส่วนหัว มาอยู่กับขาทำไม เนี่ย ไม่รวมกันอยู่อันเดียวไปละ นี่นะฮะ เอาด้านตรงนี้ที่เยอะกว่าอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มันมีช่องตรงนี้อยู่ครับใส่ไป ปุ๊บ อ่ะ นี่มันจะลงไปมิดเลย ก็นี้มาประกบ ปุ๊บกบไปอย่างนี้ แต่แล้วส่วนหัว โอ้โห แค่หัวก็มึนแล้ว อ่ะ ผมขอแปะสติกเกอร์ก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วสติกเกอร์รอบนี้เนี่ยฮะ เป็นตัวธรรมดา เขาให้แบบกระดาษฟอยล์มาอีกแล้วนะ ผมไม่ชอบเอาซะเลยนะ มียับด้วยโดนอะไรมาเนี่ย สีเหลือง อ่า นี่จะหลุดแล้ว นี่แม่นมาก โอ้โห ไก่แค่ครีบหัวเนี่ย มันจะต้องมีหลายสีหลายชั้นนะ โอเค โอเค กาวมันแปะไปก็ไม่ค่อยติดด้วยนะ สติกเกอร์บนหัวนี่เยอะจริงๆนะ อืม แปะฝั่งเดียวกันไปก่อน เบอร์เก้า อืม ยังมีคิ้วมังกรอีก ตอนแปะนะไม่ค่อยติด พอติดแล้วเอาไม่ออก แย่แล้ว แย่แล้ว เรียบร้อยฮะ เบี้ยวไปแล้วนะฮะ ปวดหัวจริง ทีนี้เห็นมันลื่นๆนะ เห็นแบบ เออ ติดยาก เราวางมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยับ ไม่ครับ ล็อกเลยนะ ขยับไม่ได้เลยนะ ติดก็คือติดเฉยเลย แกะออกไม่ได้ด้วยครับ ขาดแน่นอนนะ ตรงนี้นะ คิ้วมังกรเบี้ยวไปแล้วนะ โอ้โห เนี่ย แปะสติกเกอร์เนี่ย ใช้มือไม่ได้เลยครับ อ้วนด้วยนะ ต้องใช้ครีมอย่างเดียว อ่ะ เนี่ย ถ้าตรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เบี้ยวไปแล้ว เนี่ย ชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะติดไหมล่ะ เออ เอาเอาเอา นะครับ ลองนะ โอ้โห เสร็จแล้วครับ หัวมังกร ด้วยความยากลำบาก นะฮะ อ่ะผมข้ามมา ทำเกาะก่อน คู่มือ จริงๆแล้วเขาจะให้ทำตัว Bottleman ก่อนนะ นี่เขามีล้อมาให้ เป็น roller นะฮะ ลูกเล่นของเขาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อ่ะ เดี๋ยวต้องอยู่อย่างนี้แหละ นี่สีใส ขาดอะไร ขาดตัวปิดตูดอันสุดท้ายนี่นะครับ เอานี่แขนข้างเดียวเหรอ แล้วคุณเอาแขนอีกข้างอีกข้างหนึ่งมาซ่อนไว้นี่ เพื่อ นี่อยู่นี่อันหนึ่ง อยู่นี่อันหนึ่ง เหมือนแบบคุณต้องต้องกรีดเทมาให้หมดอะทยอยทำทีละอัน มันจะหาชิ้นส่วนไม่เจอนะครับ อืม อืม ส่วนแขนที่เราต้องประกอบนะครับ จะมีเท่านี้นะฮะ เหมือนกันหมดปะ อ๋อ อันนี้มีเว้า อันนี้มีเต็มนะฮะ เว้ากับเต็มน่าอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นรูใหญ่ เอาวงแหวนมาใส่ ข้างล่างตรงนี้เว้านะฮะ ก็ คว่ำลง จึ๊บ ก็ฝั่งนี้จะมี จุดเล็กๆอยู่ ก็มาประกบ โอ้เข้ายากอะ โอเค นี่ได้ล้อแล้ว อีกข้างหนึ่งครับ อืม แล้วก็ยัดเข้าไป อันนี้ปะ อันนี้แหละ นี่ อืม ฝั่งเมาส์นี่ครับ อยู่ด้านล่างนะ เสียบเข้าไปสองข้าง ตัวนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับ ต้องเอาสปริงมาก่อน ตัวไกยิงนะเขามีสปริงให้แล้ว หันอันนี้นะ ด้านที่ กว้างน้อยกว่าครับ อยู่ข้างล่างนะครับ นะ ข้างไอ้มนๆนี้อยู่ข้างบน ครับ ใส่ไป จะมีสี่ร่องตรงนี้อยู่ โอ้ ก้าวไปอย่างนี้ จึ๊ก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  ก็ระวังหล่นหน่อย <coughs> ตูด ลืมตูดอีก อ่ะ อย่างนี้เนาะ ด้านบนอยู่ข้างล่างเนาะ เนี่ย ด้านเหลี่ยมอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ สแตนบายไว้ก่อน แปะไว้ตรงนี้ อ่ะ นี่มาประกบ จัดมือให้เรียบร้อยนะฮะ พยายามให้ไอ้ ตรงเนี้ยคลีบตรงเนี้ย มันเข้าไปอยู่ในร่อง นี่เห็นร่องไหมใสจัดเลย นี่ จะมีร่องนี้อยู่ครับ เนี่ยมันต้องเข้าร่องนี้ได้นะ เห็นไหม ตอนวางไปก็ ต้องยัดใส่ร่องหน่อย ปุ๊บ อ่ะนี่อยู่ในร่องแล้ว อยู่ในร่องแล้วเห็นไหม นี่ถ้ามันอยู่ในร่องเรียบร้อยก็กดลงไปครับ อืม ถ้ากดไปแล้วไม่อยู่ในร่องนะตัวนี้มันจะง้างออกนะครับ เนี่ยจะขยับไม่ได้แล้ว ถ้าง้างออกคือผิดนะต้องแกะมาใหม่นะแกะยากด้วยนะ นี่ระวังนะ อันนี้ถูกแล้ว ข้างหลังตบเข้าไป อือหือแน่น อืม อืม อือหือ ไม่เข้าเฮ้ อืมเข้าแล้ว โอ้โหแล้วแรงเด็กจะกดไหวไหมเนี่ย โอเค ก็ข้างบนไม่มีอะไรมากนะครับผมใส่ฝาเข้าไปนะฮะ ก็นี้ล็อก หักไม่หัก อืม ก็จะได้ใสๆแบบนี้ นะครับ ใส่ฝาเลยปะล่ะนี่ นี่รูปมังกรน้ำนะฮะ แล้วไหนอยู่หัว สีอ่อนเป็นของหัวนะครับ อันนี้อ่อนกว่านะ ใส่หัวไป นี่ สติ๊กเกอร์เลย ไปแล้วไม่แก้แล้ว อือหือโชคดี เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่ ตัวก็มีสติ๊กเกอร์อันเดียวนะ เหลือเป็นเกราะนะครับผม ไม่ได้เหลือเพียบเลย <laughs> มันไปอยู่ส่วนไหนวะ เห็นนะ คู่มือบอกไงไม่รู้เราอยากประกอบตรงไหนก็ประกอบนะฮะ โอ้ ดูยังไงก็เป็นลูกนก สติ๊กเกอร์แขนเขาก็เยอะอยู่นะ นี่เขามีร่องนี้อยู่ครับ เนี่ยร่อง ร่องนี้เอาไว้เอาไว้เสียบกับ armor เลย ปื๊ด จะมีตรงนี้สูงขึ้นมานะ โครามารุจะเป็นปีกออกไปข้างๆให้จับถนัด อันนี้จะเป็น คลีบขึ้นไปข้างบนนะฮะ เพื่อไปรับกับ magazine แน่นอน ใส่ข้างด้วย โอ้ นี่ประกอบง่ายนะครับ นี่ มันก็บีบได้เหมือนกันนะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้ งั้นจะบีบเลย <laughs> บีบ บีบเพื่อให้แบบ เป็นเทคนิคเดียวกับตัวโคลามารุนะฮะ ให้ยิงแรงขึ้น น่าจะพอได้อยู่ แต่คงไม่ถนัดหรอก แมกกาซีนน่ะ ประกอบไปได้เลย อืม เอาด้านนี้ขึ้นนะครับ ดูแนวตรงนี้ก็ได้ หัวตัดจะอยู่ข้างบนนะครับ ตัววาล์วนี่อยู่ข้างล่าง ใส่ไปไงเนี่ย อ๋อ มีล็อกตรงนี้อยู่ครับ สองอัน นะครับ มันจะเข้ากับตรงนี้ โอ้ใส่ยากนะเนี่ย ส่วนเท้า ผมแนะนำนะ ส่วนเท้านะ ก่อนที่จะไปใส่ตูดตรงนี้นะครับ แปะสติกเกอร์ก่อนเลยนะฮะ ตัวเท้าเนี่ยตัวดีเลยนะ ใส่ไปแล้วแปะยากนะ อ่า โอ้โห แล้วมันสวยไหมล่ะเนี่ย ความโค้งอะไรของคุณใส่มาเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับ รองเท้าแก้ว อ่า ตรงนี้ง่าย ตรงนี้ก่อน รู้เลยว่าคือส่วนไหน โอเค ไปมันทั้งยับยับแบบนี้แหละ อุ้ยผิด ใช้มือลอกพอไหวอยู่นะ อืม เกราะด้านข้างนะฮะ ตอนนี้ดูไม่ออกแหละ ตัวไหนเนี่ย อ๋อ ตรงเป้า ตรงเป้า มุมแบบนี้นี่ใช้นิ้วนี่ จะล้วงไปยังไง โอเค นี่ครับ ไม่ตรงด้วย ก็ ดูไว้นะ จะได้ระวังกัน <laughs> ผมผมไปแล้วล่ะ แปะแล้วแปะเลย เนี่ยตรงนี้ยาก ถ้าเราใส่ ไปกับประกอบไปแล้วนะ ทำยากเลยเนี่ย อ่ะ ดูดิมันจะวิ่งไปสุดไหม แป๊บ แป๊บไปจบที่ไหนเฮีย อ่ะ โอเคสวยอยู่ เลยมานิดนึง โอ้โหสีสันปวดใจมาก อ้าวไป อุ้ย <laughs> อ๋อ ไปแล้ว นี่นะครับ ดีไซน์มาไม่เห็นใจตอนแปะเลย ที่เหลือน่าจะปีกแล้วเนาะ นี่ ปีกนี่เขารายละเอียดเยอะอยู่นะปีกเนี่ย เอายาวๆนี่ไปก่อนเลย นี่ ปึ๊บ แล้วคุณทำมาพอดีกับช่องไหมล่ะ อืมเนี่ยช่องเนี้ย ช่องอะไรอ่ะ สวยๆเหรอรูเนี่ย เกือบมองไม่ออกอ่ะคืออะไรอ่ะ อุ้ยกล้องเห็นกันไหมอ่ะ ดีก็ตั้งใจแปะจนลืมดูว่ามัน อยู่ในเฟรมหรือเปล่านะ โอเคต้องขออภัยนะฮะ จะหมดแล้ว อุ้ย แล้วไหนเนี่ย นี่เหรอ จะหลุดพ้นกับช่วงแปะสติกเกอร์แล้วนะ นิดเดียวนะ โอ้ยลายต่อกันด้วยพ่อคุณ อืมได้อยู่ได้อยู่ งั้นต้องมาเล็งให้มันเท่ากันอีก ให้มันต่อกัน นี่ ก็ดูนะว่า ต้องระวังตรงไหนบ้างนะครับผม เอ้ามันตรงแต่มันมาไม่ถึงไง ขาดตอนนะ นี่ โอ้ยเหนื่อย หมดแล้วครับ Bottleman ศูนย์สอง Aquasport นะฮะ โอเคใส่เท้า นี่ เฮ้ย หรือจริงๆมันต้องถอดง่ายไหม เพราะเราต้องย้ายไปใส่กับตัวอื่นเงี้ย เออ ถ้ามันถอดยากงี้ มีวิธีไหม ใครรู้วิธีก็เม้นบอกผมหน่อยนะ ผมเพิ่งมาเล่นนะ <laughs> เป็นอะไรนะ สายเบแตกลายนะ ผมเลย แน่นน่ะ ถอดไง อื้อหือ ไม่ถอดแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะถอดค่อยว่ากัน เสร็จแล้วครับ อืม เออ มันก็สวยดูแข็งแรง มันก็ มันก็น่าสะสมอยู่นะ นี่เวลาใส่ก็หย่อนไปข้างบน โอ้โห เออ ยิงลื่น ยิงลื่นกว่าตัวโคล่ามารุเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นกันนิดนึงนะครับผม ตรงหัวครับ เขาเป็นใช้สัญลักษณ์ของมังกรน้ำลิเวอร์เทียนนะฮะ มาเป็นแบบของเกราะตัว Aqua Sport เนี่ยครับ มันก็มีตาของเขาอยู่ข้างบนนะ นี่ก็เป็นมังกรนะครับ ลูกเล่นที่ใส่มา จะมีแขน แล้วก็แกนยิงเนี่ยเป็นล้อครับ หมุนได้นะ มันจะทำให้ยิงฝาไปได้สะดวกขึ้นนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความที่มันจะไม่แรงนะครับ แล้วก็ลองแมกกาซีนตัวนี้ ใส่ได้ทีละสามฝานะครับ ในการยิงนะฮะ อ่ะ หนึ่ง สอง สามนะครับ พอดีสามอันนี้ ก็ยิงได้ หนึ่ง สอง สาม ก็ตรงนี้เขาบอกว่ามันจะเล็กลงนะครับ มันจะจับสองมือไม่ได้ เขาต้องการให้เราเล่นมือเดียวเพื่อสะดวกในการหันไปหันมาในการเล็งเป้าหลายเป้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีขาข้างล่างงอกออกมา เพราะว่าเพื่อจะให้รองรับน้ำหนักของแมกกาซีนที่ใส่มาครับ ถ้าตรงนี้มันสั้นมันอาจจะแบบเอียงเงี้ยล้มได้ ก็เพิ่มขาข้างล่างมาให้มันไม่ล้มนะ เพราะมันมีช่องแมกกาซีนใส่เพิ่มออกมาครับ ของโคล่าไม่มีข้างล่างจะสั้นนะครับ ลูกเล่นก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดู โดย challenge นะครับ เกมที่เขาแนะนำให้ลองเล่นดูก็คือเอาฝา เอาขวดขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ขวดเปล่าครับ เรียงกัน สามตัวนะฮะ ให้เป็นระยะห่างประมาณหนึ่ง แล้วก็ระหว่างตัวเรากับฝาห่างประมาณ สองขวด นี่ ก็จะเท่ากับไอเนี่ย สองอันวางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอเค อ่ะ มาครับ ใส่กระสุนนะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวลองจับเวลาดูด้วยว่า ใช้เวลายิงเร็วกว่าโครามารุไหมนะ ในการยิงสามเป้านะครับ เริ่ม เฮ้ แต่ตอนยิงอ่ะ รู้สึกเลยนะครับว่า พอเรายิงไปเม็ดนึงอ่ะ ต้อง ต้องปล่อยมาให้สุดนะครับ เพื่อให้ ฝาอีกฝานึงอ่ะ มันตกลงไปข้างล่างก่อนนะ เมื่อกี้ผมเหมือนแบบ ยิงแล้วรีบยิงต่อเงี้ย ปุ๊บ ถ้ารัวๆเงี้ย ไม่ทันนะ ฝาตกมาไม่ทัน ต้อง ต้องทิ้งช่วงแป๊บหนึ่ง แล้วเราจับความรู้สึกได้ว่าฝาเราอ่ะ มันกำลังค่อย ค่อยๆตกลงไปในร่องพอดีแล้วนะ เดี๋ยวลองเอาใหม่ อ่า เมื่อกี้นี้ทำเวลาได้จะยังไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ หลังจากที่เราได้ลองยิงขวดน้ำกันดูนะครับ ก็ พบปัญหาเรื่องการล้มของขวดที่เรายิงโดนไปนะ คือมันจะคอยมา ล้มขวางไม่ให้เรายิงขวดต่อไปได้นะ ถ้า ยิ่งเราเล่นในพื้นที่ที่มันปิดเนี่ย มีขอบกั้นขึ้นมาเนี่ย มันกลายว่าขวดเนี่ยมันก็จะชนแล้วก็ ชิ่งกลับมาบังเราตลอดนะ ทำให้เรายิงได้ไม่ถนัดนะ ดังนี้แนะนำให้ ตั้งเป้าให้ห่างๆกันน่าจะดีกว่านะครับ คือเวลามันล้มจะได้ไม่ ไม่มาชนอีกอันหนึ่งนะ หรือ พอมันล้มแล้วมันก็จะได้ไม่มาขวางเรานั่นเองนะครับ ก็น่าจะเล่นได้สนุกกว่านี้นะ ต่อไปก็ ลอง ผสมคอมโบกันดูนะครับ ระหว่างตัวโคล่ามารุกับ Aquasport นะครับ ก็จะได้คอมโบที่เป็นสายที่ทั้งยิงแรงก็ยิงรัวนะ โอ้สุดยอดมากๆเลยคอมโบนี้นะ เดี๋ยวผมขอบอกก่อนนิดนึงนะว่าตัวเจ้าโคล่ามารุเนี่ย จริงๆมันมีลูกเล่นที่ให้เราบีบปีกใช่ไหม เพื่อเค้นให้ฝาเนี่ยมันถูกยิงออกมาได้แรงขึ้นนะ แต่ปัญหาคือเรามักจะบีบ ปีกเนี่ยปิดช่องยิงเนี่ยมันมากเกินไปครับ ทำให้ยิงไม่ออกบ้างหรือว่าบีบน้อยเกินไปมันก็ยิงไม่แรงนะครับ ความเสถียรมันค่อนข้างต่ำนะ ตอนนี้พอเราเอาซองแมกกาซีนของ Aquasport เนี่ยมาใส่กับแกนยิงของโคล่ามารุดูก็พบว่าตัวล็อกนะครับกับขนาดของแมกกาซีนเนี่ยมันดันน่ะ มันดันช่วงบนน่ะให้ห่างออกแล้วก็มาบีบช่วงล่างที่อยู่ตรงแกนยิงเนี่ยมันทำให้เกิดแรงบีบมือของโคล่ามารุนะครับที่เป็นยางอยู่ตรงข้างในเนี่ยได้เป็นระดับที่โอเคฮะมันบีบให้ฝาพุ่งออกไปได้แรงโดยที่เราอ่ะไม่ต้องมาคอยบีบเองเลยครับ ตัว ตัวแขนของ Aquasport เนี่ยมันจะล็อกไว้ให้ในระดับที่ยิงแรงพอดีเลยโอเคเลย